สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆขยายเอวกางเกงยีนตัวนี้นะคะ กางเกงยีนตัวนี้รอบเอวเดิมอยู่ที่ 36 นิ้ว ลูกค้าต้องการให้ขยายออก 3 นิ้วนะคะ เริ่มแรกเราก็จะเลาะหูหน้า เลาะขอบออกโดยรอบเลย หูหลังก็เลาะออกนะคะ จากนั้นเราจะมาลองขยับปากกระเป๋าดูว่ามันจะได้เอวที่เราต้องการไหมนะคะ งานขยายเอวยีนนะคะ ปกติแล้วจะขยายได้อยู่ในประมาณ 1-3 นิ้ว ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นต้องเป็นการเสริมผ้าตรงสะโพกนะคะ ข้อนี้ลูกค้าต้องทำความเข้าใจนะคะ ส่วนมากไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ จุดเนี้ย เราก็วัดสอบดูนะคะ ว่าให้มันได้รอบเอวที่เราต้องการ จากนั้นเราจะมาทำการตัดต่อขอบตรง กลางหลังนะคะเนี่ยตรงหูหลังตรงเนี้ยตัดเลยนะคะ จากนั้นก็ ทำการล้อด้ายออกนะคะ โดยทั่วไปแล้วส่วนมากที่ลูกค้าส่งข้อความมาถามช่างแบบ จะขยายหลายนิ้วมากนะคะ ซึ่ง มันขยายได้ไหมมันขยายได้นะคะ แต่มันไม่สวย งานขยายควรจะอยู่ในหลัก 1-3 นิ้ว หรือ 4 นิ้วประมาณนั้นนะคะ ไม่ควรเกินนั้น ถ้าเกินนั้นนี่คือ กางเกงมันจะเริ่มไม่เป็นทรงแล้วนะคะ ทำการต่อขอบให้ได้ความกว้างเอวที่เราต้องการนะคะ ราคางานแก้เอวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 80 บาท 100 บาท 120 หรือ 150 ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ พอเราต่อขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอางานไปรีดก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการความสวยงาม จากนั้นก็มาทับเส้นขอบด้านบนกัน ทับเส้นขอบด้านบนเสร็จเราก็จะมาเข้าขอบกัน แบ่งกึ่งกลางตรงที่เป็นรอยต่อเนี่ยนะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลางกระโดงหลังมันจะได้ออกมาสวยๆ ย้ำนะคะว่างานขยายเอวกางเกงยีนที่ ลูกค้าไม่ยอมเสริมผ้าด้านข้างนะมันจะขยายได้อยู่ในหลักประมาณ 1 นิ้ว ถึง 3 นิ้วคือมากสุดนะคะ ถ้ามากกว่านั้นจะต้องเป็นการเสริมผ้า สามเหลี่ยมตรงสะโพก ก็คือจากเอวลงไปหาสะโพกนะคะ เป็นสามเหลี่ยมสองข้าง อย่างนั้นจะขยายได้หลายนิ้ว แต่ก็ไม่ควรเกิน 5 นิ้ว 6 นิ้วประมาณนี้ ถ้าเกินนั้นคือจะขี้เหร่มากๆนะคะ ไม่ควรเกินนั้นนะคะ ช่างย้ำเลย บางคนนี่จะขยายออกเป็น10 นิ้วเลย อันนี้คือ ซื้อกางเกงใหม่ดีกว่านะคะ ถ้าจะขนาดนั้นนะ เราทับเส้นขอบเนี่ยเราจะต้องไล่ผ้าไปเรื่อยๆนะคะ ต้องดึงผ้าด้านล่าง ไม่งั้นมันจะกองด้านบน มันก็จะเป๋มาเรื่อย เป๋มาเรื่อยนะคะ พอทับเส้นขอบเสร็จเราก็ทำการติดหูกลับ มีมาบ่อยมากนะคะ คนที่แบบทักมาจะส่งงานมาให้เราแก้แบบ แก้เอวจาก 30 เป็น 38 อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันหลายนิ้วเกินไปมันก็ไม่สวยนะคะ ลูกค้าต้องทำความเข้าใจจุดนี้ไว้ด้วยนะ การแก้เอวยีนนี้อยู่ในหลักประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้วนี่ก็คือเริ่มจะขี้เหร่แล้วนะคะ ช่างจะบอกไว้เลยจุดนี้ การย้ำหูเนี่ยเราจะ ไม่กดย้ำไปย้ำมานะคะ เพราะว่าผ้ามันหนา ถ้าเข็มหักเนี่ยมันจะทำให้จักรมันรวนง่ายนะคะ ใช้วิธีหมุนเอาก็จะถนอมจักรเราได้อีกระดับหนึ่งนะคะ เข็มที่ใช้นะคะเป็นเข็มเบอร์ 14 ด้ายเย็บยีนเส้นใหญ่ มีขายทั่วไปนะคะ ตาม Lazada ก็มี อุปกรณ์เกี่ยวกับงานเย็บผ้าน่ะ ใน Lazada เนี่ยมีแทบทุกอย่างนะคะ ส่วนมากคนชอบถามเราว่าซื้อของที่ไหน จากนั้นพองานออกมาเรียบร้อยเราก็ทำการวัดสอบเอว ว่าได้เอวที่เราต้องการหรือยัง ได้แล้วนะคะ 39 นิ้ว ดูกันที่ด้านหลัง ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ขยายออก 3 นิ้วเนี่ยก็คือไม่น่าเกลียดมากนะคะ